สวัสดีค่ะ
สวัสดี ถึงวันที่รอคอยแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือ MV 90 Love ออกแล้ว
เย้
ซึ่งตอนนี้เราตรงต่อเวลายิ่งนะคะ เรามานั่ง standby ตรงนี้ตั้งแต่ประมาณบ่ายโมง แล้วก็นั่งเตรียม react
กี่โมง
เพราะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ ใครดูจบเนี่ยเราจะเมื่อวานอะพยายามจะทำ react teaser ทุก
คนแต่ว่าจังหวะชุลหุกอยู่ข้างนอกนะคะ ไปงานวันเกิดเชลเลอร์ไปคาเฟ่โชทาโร่ใดๆ ก็เลยไป react กันในห้องน้ำเดี๋ยวหลังจบคลิป react อันนี้จริงๆนะคะ เดี๋ยวจะใครว่างก็เข้าไปดูกัน เดี๋ยวจะห้อยไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ
โอเคเดี๋ยวไป ว่าจะไม่พูดมากก็พูดอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ NCT U ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ พูดเลยว่าเรานะคะไม่ต้องดูโฆษณาอีกต่อไป เพราะว่าได้สมัคร YouTube Premium แล้วนะคะ ไม่
ขอโม้หน่อยขอโม้หน่อย
พอโมขอเรื่องนี้ขิง โอเคเราไปดูกันเลยค่ะ1 2 3ไปแม่ โอ้
โอ้น่ารักจังดื้อมากดื้อมาก
น่ารักมา ก
ใช่ NCT ไหมหรือว่า stand-in โอ้โห
ไม่รู้เจโน่อาจจะเฝ้ามา
หล่อ หล่อมากโอ้ย
โอ้
โอ้
น้องจานครับ
อุ้ยมินโอ้
โอ้ยพี่น้องเต้นโอ้
โอ้
ย
เจโน่
เอ๊ะเอ๊ะอ้า
โอ้ยดื้ออ่ะดื้อมาก
เหมือนเพลง Candy Balloon อะไรแบบนั้นเลยอ่ะ อ้าวมาครับ
หล่อมากแบบ
โอ้ยเต้นพี่น้องเต้นไปมักแน่
แบบ
พี่น้องเต้นไปมักแน่มึงเชื่อกูไหมเนี่ย เออ
โอ้
โอ้
หล่อโอ้โห ผมเปียกหล่อมาก
เบาได้เบาให้ชาเบาได้เบาก่อน
อุ้ย
โอ้
โหมาร์คแบบ
โอ้สองชั้นครับโอ้
โอ้ย
อายาพี่น้องเต้นอายา พี่น้องเต้น นานแค่ไหนแล้วที่ไม่เห็นเขาอยู่กับ NCT U อ่ะ
เป็น center
เขาเด้งกับ NCT U นะคะทุกคนพี่น้องเต้นเดย์เป็น NCT U unit แรกของ NCT นะคะ อยากเห็นซองชานอ่ะ
อุ้ยนี่ไงเห็นแล้ว โอ้ยหล่อ โอ้ยดื้อเจโน่ดื้อมาก
คือแบบช่วยกันซับแรปอะแรปด้วยกันอ่ะ
อืม ไอ้เหี้ยอย่างนี้ โอ้ยหมา
ซองชานก็คือแรปอีกอันหนึ่งมาร์คแรปอีกอันหนึ่งเจโน่แรปอีกอันหนึ่ง
อุ้ยเท่ เท่ เท่มาก
ฮะวินวินแรปอีกอันหนึ่ง โอ้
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 ยเจโน่
ไอ้ห่าสำลักหล่อน้องบ่าวใส่ทองมึงว่าไงบ้านมีสวนยางเนี่ยอย่าให้แม่กูเห็นนะ
<laughs> อุ้ยยัง
อย่างดีมากอย่างไหลกว้างมากอีดอก
หล่อมาก ไม่เข้าใจชุดนั้นหรือเปล่าก็เลยแบบ
อ๋อใช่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 ค่ะ ไอ้ยา
โอ้ โห
โอ้แม่ เฮ้เฮ้เฮ้ขอร้องอ่ะเฮ้เฮ้พี่ไม่ไหวแล้วน้องเออ
โอ้ย
เอ้
NCT จริงหรือเปล่าเนี่ย
พี่ต้องเต็มดื้อแบบดื้อเปลดๆแล้วดื้อไม่ไหวมักเน่
จริง ไม่เหมือนคอนเซ็ปต์เข้ากับเต้นมากๆแบบดื้อๆอ่ะ
ไอ้ยา เรามาฟัง high note แฮชานกันมันต้องมี high note แน่
แค่ชานกับเต้นไม่ใช่หรอ
ไม่รู้แหละ กูจะไม่ร้อง
เต้นให้เขากับเต้น ทุกคน โอ้
โอ้มาค่ะ กูตัวหินแคนาดา
โคตรเท่ เท่มาก
ใบเมเปิ้ลนะมึงว่าไง
<laughs> อุ๊ยโอ้ยดื้อ
กูไม่ไหวตุยมากย
อย่างดีมัาก
ง โอ้
แสนเท่
โอ้ โอ้เวลามึงมันหลอกกันจังวะ
<laughs>
ยอมคือถ้ากูอุ๊ยเราจะไม่พูดมัน
อุ๊ยอุ๊ย
spoil อีก unit หนึ่งแน่เลย
จริงเหรอ Work it
ว่าอีก เมื่อกี้อีสอง คนละคนฉัน โอ้ยทุกคน เริ่มตรงไหนดีเริ่มที่ว่ามันเป็น unit แห่งความดื้อแบบดื้อจริงๆแล้วอ่ะแบบดื้อมันทุกคนเลยแล้วก็แบบ
ดื้อมากหล่อมาก
ดื้อมากหล่อมากเต้นกันดุมากแรปกันจริงจังมากถ้าไปดูยิมเมแรปใน unit เยอะเนาะแบบอาหยางหยางมาร์คซองชานเจโน่อย่างเงี้ยอาเตนก็แรปได้อีกวินวินก็มาเสริมแรปอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยแรปกันได้
อืมอืม ใช่ใช่
หลายคนมากใน unit นี้แล้วก็คนที่ร้องอ่ะก็คือมีแฮชานกับเตนแล้วก็แบบโอ๊
แค่ชาเต้น ไทยนอน
ย ฉันไม่เคยเห็นเขาร้องด้วยกันอย่างมึงเข้าใจไหมแล้วแบบเสียงเตนก็เป็นเอกลักษณ์เสียงแฮชานก็เป็นลายแฮชานจ๋าที่แบบ โอ๊ย มึงแล้วมันคือการ comeback สู่ NCT U ของเตนทุกคนอย่าลืมนะคะว่าเตนอะเดบิวต์มาด้วย
ใช่ เดบิวต์อะ
unit แรกของ
NCTU
NCT จักรวาลเลยคือ NCT U 37แล้วเตนก็หายไปเลยแล้วก็มาแกล้งๆเดบิวต์ด้วย NCT U ที่ Baby Don't Stop แต่ก็ U กันอยู่2คนก็คือแทเตนใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็น NCT U ที่แบบที่ได้ร้องจริงๆที่ได้มี performance จริงๆที่ได้ขึ้น stage ที่ได้
ที่แบบใช่
มันสะใจมากจริงๆทุกคนแบบเอ๊ะฉันไม่ไหวแล้ว
เชื่อเชื่อ
จริงกูไม่ไหวมึงแล้ว
เชื่อ
part แบบดีใจที่เห็นได้เต้นได้เป็น center อะไรอย่างเงี้ยก็แบบตอนแรกก็แบบงงๆว่าเอ๊ะทำไมเต้นไหนยังไม่ได้ไปกับแก๊ง
อื ม
Make a Wish เนาะเพราะมันจะดูเป็นแก๊งที่แบบรุ่นโตมาหน่อยอะแต่เข้าใจแล้วเอาเต้นมาไว้ตรงเนี้ยก็คือโอเคเต้นได้มี
ใช่ใช่
part ของตัวเองอะไรเงี้ยไม่มี
อืม
ช่วยพยุงน้องช่วยซับทูมซับทีมซับเต้นซับแดบซับร้องดอกพี่น้องเต้น เนี่ยอย่างเนี้ยก็คือเป็น MV debut ของซองชานด้วยแล้วก็ซองชานน่ะแรปแบบ
ใช่ ม
เดี๋ยวเรามา recap อีกทีนะคะทุกคนเรามาดูกันแบบ recap แบบจับจุกันอีกสักรอบนึงแล้วกันนะคะ1 2 3ไปแม่ อุ้ย
ดื้อ
จริงแล้วชุดอะไรคือมันได้มึง โอ้
โอ้
ย
ฉากนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
พนมมือพร้อมกันสับพนมมือพร้อมกันท่องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเจโนสัมมาสัมพุทธัสสะค่ะดอก
เรียกว่ากรีดในห้องน้ำฉากนี้เมื่อวานแบบ
จริง
อันนี้ด้วย
อันนี้ต้องอิติปิโสภควาแคนาดาทางสมา
อุ้ย อย่าง
อย่างดีอย่างผมดำดี่
ผมดำใช แบบโห
ฉันได้ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรตรงชื่อเฉิงมาก ไหล่มันกว้างอะไรขนาดนั้นล่ะ
จริง
โอ้ย support ซองชานหน่อยนะคะทุกคนซองชานตลกนะซองชานแบบตลกมาก
เรียกว่าคนนี้เมนคนที่
main 7แล้ว7
<laughs>
มันไม่แปลกทุกคนที่จะมี main เยอะ member มันตั้ง23คนอ่ะเราแบบมีเรานับถือนะคะคนที่มี main คนเดียวแต่ว่าเรามี main 7เทพมหา main ของเรานะคะหนึ่งในนั้นก็คือเพิ่มซองชานเลยแบบปักแล้วคนนี้
แบบปักกลางอกเลยวันนั้น
ปักแบบ จังหวะตกหลุมรักแบบโบ๊ะ
วันที่เปิดตัวคือปักเลยตรงนั้น
ปักจริง
โอ้ วินวินโอ้ย
อุ้ยอุ้ยนี่แก๊งเนี้ย
ดื้อ นี่ใช่ใช่แกงนี้แบบ
แบบ เฮ้ทำยังไงกับแก๊งนี้เดียวเฮ
ชอบไม่ไหว้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยเปิดด้วยเจโน่
จริง
ดื้ออะแบบ
มึงแล้วดูเต้นกันดิ โอ้ย
อืม <laughs> มึงแกเบี้ยจ้ะ
ไอ้อะ ว่าแต่น่ารักมึงเอาจริงว่าเต้นแบบดูไม่เหมือนพี่ใหญ่แล้วเต้นเหมือนมักแน่แบบมันดื้ออ่ะ
ใช่แบบมักเน่แบบดื้อ
โอ้
ไอ้ดื้อ
ยจริง ไอ้มัดก่อนดื้อกว่าแต่ว่า เนี่ยมึงเอาจริงนะ แบบชอบสไตลิสต์เพลงนี้มากอ่ะไม่ใช่เขาเรียกอะไร costume การแต่งตัว
คอสตูม
ใดๆอ่ะกูชอบเพลงนี้ ตอนแรกก็คือเฉยๆอ่ะชุดฮอกกี้ก็เลิศแล้วอีชุดสีแดงก่อนหน้านี้ก็เลิศแล้วชุดนี้ก็เลิศแล้วอีชุด all black ข้างหลังค่ะอี
อืม แบบไม่เห็นในชุดนั้นใน teaser ด้วยป้าใช่ไหมแบบอยู่ๆก็มีเออเออ
ใช่ไม่ ชุดนั้นไม่เคยหลุดออกมาเลย ดุกว่าชุดเมกะวิอีกอะอีชุด all black อะคือตุยมาก
มาร์คโคตรเท
มาดีมา
่
ก
ยิง
มึงจังหวะตกหลุมรัก กูตกหลุมรักมาร์คซ้ำๆอ่ะกูตกหลุมรักมาร์คซ้ำๆอ่ะมึงเข้าใจไหม
เข้าใจ
แบบเดินได้กันกูก็ตกไปอีกอ่ะมึงยังไม่ทันย่างกูก็ตกลงไปอีกอ่ะขอดูยังไงดิเฮ้ยจังหวะตกหลุมรักมาร์ค นี่
โอ้ยอุ้ย ดีอ่ะ ดีโอ้ย
เฮ้ แล้วเขาซ้ำๆอ่ะมึง
โอ้ยดีอ่ะ
อ๋อย
ไอ้ดื้อ
ชอบทำหน้ามึงนะแบบ
ดื้อดื้อเล่นหูเล่นตาอุ๊ย อันนี้
จังหวะกระแทกหลังตกหลุมรักอันนี้ให้อันนี้
ที่สุดเลยอย่างนี้แหละแบบ ถีบลงไปเลย
อันนี้ให้ที่สุดเหมือนกันขออีกรอบนึง แฮชานี่เล่นกับใจคน
โอ้โหฉากนี้
อยากเอาผ้าไปเช็ดหัวให้น้องอ่ะ โอ้
เมื่อกี้
จังหวะตกหลุมรัก
สัญญามาแบบ ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ย จังหวะปวดหัวจังหวะพารา อันนี้หรือเปล่าบอสไม่บอสของจองอู
มันจะต้อง มันจะต้องมีท่าอะไรอย่างเงี้ย
กา กาอีนาบาหรือเปล่า เฮ้ยมันได้แรงนี้มึงดูน่ะ ไอ้ยา มึงวินวินอ่ะ ขอท่อนน้องวินวินหน่อยค่ะ
อุ้ยมาร์คเห็นหน้ามาร์คเมื่อกี้ไหมด้วย
มึงกูรักเขาซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าน้ำ
โอ้ยเพลงน่ารักจังเลยวะโอ้ยเจโน่แบบแรปแบบตาปิดเอาได้ไงวะ ไปนี่ <laughs> แม่น้องแฮร์ดูเจโน่
จังหวะตกหลุมรัก จังหวะอยากได้การสเปรย์ จังหวะแบบจังหวะพร้อมแล้วเพื่อเธอจังหวะแบบขายตับขายไต จังหวะแบบ พี่รักสองชานครับ โอ้ มากูตัวแย่มาบุระเกโกโก้
ไอโกะ
ไอโก
ไม่เหมือนตอนมิดฟินเราก็แบบเห็นไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เต็มเต็มเหมือ่น
ใช
MV อันนี้ที่แบบ
ทุกคนอย่าลืมนะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะขึ้น stage ใดๆนะเขาอาจจะได้เล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นแล้วคิดดูว่าอีแกงเนี้ยมันตลกกันอะทุกคนจะว่ามันโบบาเต้นก็อยู่โบบาแล้วใช่ไหมแฮชานอีแกงเนี้ยอะซองชานอะแกซองชานตลกเจโน่ก็อยู่แบบงงแงงใช่ไหมมาร์กอะช่วยขำแล้วทุกคนช่วยขำแล้วอย่างยาก็อยู่หาทำอีกมึงเข้าใจไหม
ใช่ อืมอืม
มันตลกอะมึงเข้าใจไหมอะ
เออ
ไอเด็ก เตรียมตัวแมสเตรียมเลยคนนี้เตรียมเลยเตรียมแมสเลยพี่พูดเลยน้อง
โอ้เจโน่
เห็นมาร์กนี่ไม่ไหวแล้วเว้ย
มาร์คแบบ จริง
เฮ้ยหน้าพาไปออกไมค์ทองคำโอ้
ทำไมหล่ออย่างนี้วะโอ้โห โอ้ แต่ว่าน้องไดโนเสาร์เนี่ย
ขอฟังวินวินอีกรอบนึงเดี๋ยวดูวินวินนะ
อืม วิ
โอ้
สุดหล่อของกู โอ้
โอ้ น้องโนครับ เฮ้นี่พูดเลยนะถ้าสมมติว่าไปซื้อของบ้านแม่กูนะแล้วแม่กูเห็นใส่ทองแบบนี้นะแม่กูไม่คุยเลยว่าแบบต้องดองกันอะต้องเป็นแบบลูกเท่าไม่
ลูกผู้ใหญ่บ้านมา
ลูกเท่าแก่สวนยางมึงเข้าใจไหมลูกเท่าแก่สวนยางนะมึงเข้าใจไหมแบบว่าบ้านเปิดลานปาล์มลานยางอะไรอย่างเงี้ยมึง
เออเพราะใส่ทอง
ใช่ โอ้ยาเกือบเต็มแล้วนะเราต้องรีบไอ้นี่แล้วนะ
อุ้ยอย่าง
อย่างหลบมาก
แบบโอ้โห
อย่างดีมาก เฮ้ยชอบเต้นยังไง เนี่ยมึง
จุดเนี้ย
เนี่ยจุดนี้โอ้ยเฮจอนเฮ้
อุ้ยให้ทัน
เฮ้ เฮจอนเฮ้ มึงดู โอ้ยไหวตุยตุย คือเอาใส่หมวกกันทุกคนเลยปะอ๋อมีหมวกมีผ้าคาดผมอูเจโน่ดีมาก
ใช่อุ้ยเจโน่ อุ้ยถ้าเป็น NCT วิ่งจริงๆต้องแบบเท่แบบ
จริง
รอ behind รอ behind
วิ่งไม่ไหวหรอกมันง่วงกันบึงซ้อมหนักแค่นี้
โอ้โห แม่ชัน
ภูมิใจในเขาทุกครั้งที่เขาจะขึ้นไฮโน้ต เต้นนะมึ
เต้น
ง พี่ต้องเต้นไงพี่ต้องเต้นมา โอ้
เต้นกับแม่ชัน
ตุยมาก
อุ้ย ฉากกับฉากเมื่อกี้
ตกหลุมรักมาร์คซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มาร์ค ทำไมมาร์คชอบได้ฉากแบบนี้แบบ มาร์ค โอ้ยเท่จังวะ
จริง โอ้ยให้ชาน่ะ มึงเต้นมาเป็นไง อุ้ยเจ็บไหม
เจ็บยัง
โอ้ย เดี๋ยวมึงดูเต้นนะมึงเต้นด้วยว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูอ่ะ โอ้ยเจโน่
หลีกหน่อยไม่เต้นบอกว่าหลีกหน่อย NCT จะแมส NCT จะแมสแล้วหลีกหลีก
โอ้ยมาร์ค
โอ้ ว้า
โอ้เจโน่
ดูจีซองนะเดี๋ยวจีซองออกเห็นปะ เป็นหน้าจีซอง
เออ
น่าจะเป็น MV ต่อไป เมกะวิทหรือเปล่าเนี่ยหมุนหมุนเป็นไฟ
เอ็นดูน้อง work it work it
โอ้ย Work It ก็น่าจอยเหมือนกันเนาะโอเค ตุยเย่มากเวอร์แบบสนุกเพลงดีแล้วก็ยังแต่ว่าเพลงก็ยังจำไม่ได้ขนาดนั้นเดี๋ยวจะฟังสองสามรอบอะน่าจะหลอนหูไปเลยนะคะแล้วก็
ใช่ใช่
แต่ว่าอยากให้วินวินได้มากกว่านี้ด้วยไม่ค่อยเห็นท่อนวินวินแต่ว่าวินวินก็ได้ร้องที่เป็นท่อนตัวเองจริงๆอะเนาะแบบได้ยินเสียงวินวินที่แบบแอบแรปกึ่งแรปกึ่งร้องนิดนึงโอเคดีมากค่ะทุกคนประทับใจมากก็คือเตรียมเลยเตรียมแมสเลยแบบเตรียมแบบด้อม10
อืม
ล้านแบบบัตร1 วิหมด จุก
อย่ายากขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ได้
จริง
ขอร้องอันนี้ขอร้องเลย
แค่แม่กูก็จะตายแล้วโอเคก็
23คนเมื่อไหร่กูตายทันทีนะถ้ามีคน 23คนเนี้ย
จริง อันนี้ก็วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะทุกคน react นานเลยนะคะแต่ก็ยังไงก็นั่นแหละเขาดีกันมากๆนะคะทุกคนก็ support เขาเยอะๆนะคะทุกคนแบบ เอ้ยน้องเราทำอะไรเขารู้ไงเราก็ support เขานะคะด้วยใจจริงอะไรอย่างเงี้ยซื้อบั้มไม่ได้ก็คือบั้มมันออกถี่มากๆนะคะซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฟังจาก
ใช่
YouTube เอา
ดู MV อะไรปั่นวิวอะไรอย่างเงี้ย
ฟัง JOOX ได้ทุกคน JOOX ก็ฟังได้เอาจริง JOOX ฟรีฟังได้ Spotify ฟรีฟังได้ทุกคน
Spotify Spotify
YouTube ฟรีฟังได้ทำเลยเอาเท่าที่ไหวไม่ต้องซื้อบั้มทุกคนซื้อบั้มมันไม่ไหวหรอกจะซื้อได้ไงทุกบั้มถูกไหมมันออกมาเยอะแล้วมันก็ค่อนข้างราคาที่จะค่อนข้างสูงน้องๆบางคนม.1 ม.2 ม.3 อย่างเงี้ยยัง่ไม่มีเงินจะนั่นนะคะเพราะงั้นรูปแบบการ
ใช
support มันต่างกันนะคะทุกคนเอาเท่าที่ไหวนะคะ
วิธีไหนก็ถือว่า support เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องซื้อบั้มเสมอไป
ใช่แค่ จริงชื่นชอบเขาเปิดเพลงนี้ตอนแม่ทำกับข้าวอะไรเงี้ยอะ support แล้วพอใจแล้วอะไรเงี้ยใจยอมรับรู้นะคะเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเราแบบเราทำอย่างนี้แต่เขาก็รู้ว่าแฟนไทย support เขาอยู่นะคะโอเควันนี้ฉันแบบอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำเพราะว่า NCT ออกอัลบั้มบ่อยโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนผิดพลาดประการใดมีคำหยาบแน่ๆนะคะขออภัยวันที่ด้วยนะคะถือว่ามาดู react กับเพื่อนเนาะทุกคนโอเควันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะก็ไม่ขอ
ช้าง
มาแต่ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ม้า
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยากให้ดูทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะเราอยู่ใน
น้องหาต่อ
ห้องน้ำค่ะเนื่องจากอยู่ข้างนอกเราก็ต้องการจะ react teaser นะคะ90 90S ไอ้90 love เพราะงั้นเดี๋ยวเรา react กันเลยนะคะไม่พูดมากเนาะเผื่อมีคนรอห้องน้ำต่อนะคะโอเค1 2 3เริ่ม
โอ้โห โอ้แต่เท่
แต่น่ารักมากแต่น่ารักมากเต้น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 
เป็นแบบ
เต้นเต็มหน้าเต็มตาเต้น อ๋อใครน่ารักเจโน่บอกเลยเจโน่
เจโน มา
เจโน่วินวินมา
แฮวินวินมา
ก
ทุกคนคือมันดีมาก
วันนี้มาก
คือแบบโคตรเท่อะแบบไอฮอกกี้เท่มากอะ
วันนี้ ไม่ ถึงแบบเร็วมากแต่ก็คือเท่มากทุกคนโอเควันนี้นะคะก็
เว้ย อยากดูจนทนไม่ไหวแล้วก็เลยต้องหนีมาเข้าห้องน้ำมาอันนี้
จริง โอเค ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะก็ไม่ขอ
ช้าง
มาแต่ขอลาไปก่อน
ม้า